ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมกันนะคะที่สุโขทัยยังคงน่าเป็นห่วงค่ะชาวบ้านในพื้นที่ตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงร้องกับทีมข่าวของเราหลังน้ำในแม่น้ำยมทะลักเข้าท่วมบ้านกว่า2วันยังไร้การช่วยเหลือค่ะ ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมภาคเหนือโดยเฉพาะที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยเจ้าหน้าที่จากเทศบาลได้นำกระสอบทรายมากั้นบริเวณสะพานพัฒนาภาคเหนือ 6 เพื่อไม่ให้น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่เขตเศรษฐกิจของอำเภอพร้อมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเร่งสูบน้ำที่ขังอยู่ออกส่วนด้านฝั่งตำบลวัดเกาะอำเภอศรีสำโรงซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกันน้ำเอ่อล้นบริเวณคอสะพานพัฒนาภาคเหนือ 6 เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบแล้วกว่า500หลังคาเรือนค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจพบว่าบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำท่วมสูงกว่า2เมตรชาวบ้านบอกว่าน้ำเริ่มเข้าท่วมตั้งแต่เมื่อวานนี้เบื้องต้นได้เก็บของไว้บนที่สูงแล้วแต่ไม่สามารถออกจากบ้านได้และยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาให้ความช่วยเหลือค่ะ
มันก็จะท่วมแทบทุกปีอะ
อืม
แทบทุกปี
ครับแล้วตอนนี้
พอ เขาประกาศแม่ก็รีบเก็บของก่อน
เรียกเก็บของคือเก็บของทัน
ข้างล่างเยอะใช่
อืมแล้วแม่แล้วตอนนี้ เราลำบากยังไงบ้างห้องน้ำห้องท่าเข้าได้ไหม
ห้องน้ำได้ค่ะ
อืม
ห้องน้ำเข้าได้
ครับอาหารการกินนะแม่เห็นว่ายังไม่มีการช่วยเหลือ
อ่านกัน ยังไม่มีใครมาเลย
กี่วันแล้วเนี่ยครับ
2 วันแล้วเนี่ย2 วันต่อวัน
ขณะที่บริเวณสะพานพระร่วงในอำเภอเมืองสุโขทัยถ้ามองด้วยสายตาจะพบว่าระดับน้ำเริ่มลดลงข้อมูลล่าสุดจากศูนย์อุทกวิทยาชลประทานภาคเหนือตอนล่างพิษณุโลกระบุว่าเมื่อเวลา 16 นาฬิการะดับน้ำอยู่ที่ 7 เมตร 32 เซนติเมตรห่างจากระดับตลิ่ง 83 เซนติเมตรและมีแนวโน้มลดลงค่ะซึ่งก็เป็นปัจจัยจากพนังกั้นน้ำที่บ้านวังใหญ่และบ้านปากแควฝั่งขวาของแม่น้ำยมถูกน้ำกัดเซาะจนพังลงทำให้มวลน้ำบางส่วนไหลออกไปยังบ้านวังใหญ่ตำบลวังใหญ่เข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนหลายร้อยครัวเรือนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ